จุดแสงสว่างในหัวใจของคุณนะครับ เหมือนที่ผมกำลังจุดแสงเทียน ที่เป็นสัญลักษณ์ของความหมาย ของชีวิตที่ผมมุ่งมั่นมาตลอด เพื่อจะยืนหยัด ถึงพลัง แห่งการก้าวเดิน ให้ไกลแสนไกลเท่าที่ชีวิตของผมจะทำได้ ผมจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่สำหรับพลัง ของการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี แน่นอน ชีวิตของเราไม่ยืนยาว ชีวิตของเราสั้น ถ้าเราไม่ให้คุณค่าไม่หาแก่นสารให้กับชีวิต เราก็เหมือนคนที่อยู่ในความมืด จุดแสงสว่างแสงเทียนของหัวใจของเรา จุดแสงสว่างของดวงวิญญาณของเราเถอะครับ อย่างน้อยก็ให้แสงสว่าง ของดวงวิญญาณของเราเนี่ยมันได้ส่องสว่าง ถึงมันจะมอดไหม้เหมือนไขเทียน ที่จะมอดไปกับกาลเวลาก็ตาม แต่ไขเทียนไม่ใช่หรือครับ ที่ให้แสงสว่าง ที่รุ่งโรจน์ กับราตรีกาลที่มืดมน เมื่อเรา รู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย เราก็จะไม่ย่นย่อ ที่จะทำให้แสงสว่างของชีวิตของเรา ได้ส่องสว่างไปจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต และเราจะส่งผ่านแสงสว่างนี้ให้กันและกันตลอดไปอย่างไม่มี ข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เราจะใช้พลังของความ รักและการให้อภัย พลังของความศรัทธาต่อ สิ่งที่ดีงาม จะดำรงอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป ผมขอ ยืนหยัด กับ แสงสว่าง ที่มีอยู่ในหัวใจของผม ว่ามันจะถูกจุดขึ้น ไปจนถึง ตราบลมหายใจสุดท้ายของผม ก็จะเป็นแสงสว่างที่จะ เป็นเสมือนพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะขับเคลื่อนพลังของความรักและความดีงาม ของดวงวิญญาณนี้ ให้ก้าวเข้าสู่ แสงสว่างและโพธิญาณอย่างแท้จริง ชีวิตนี้ผมขออุทิศ ให้กับการสร้างสรรค์ความดี ที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่พรั่นพรึงกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ผมเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ความดี และความรักที่บริสุทธิ์ ผมอยากให้ พวกเราทุกคน ได้เดินตาม กันไปสู่แสงสว่าง และความหวังอันยิ่งใหญ่ ร่วมกันนะครับ มันจะเป็นหนทางสุดท้าย ที่เราจะได้ใช้ชีวิตในโลกนี้ อย่างมีคุณค่า ของการได้เกิดมา ในโลกนี้ไม่ใช่หรือ